เฮ้
สวัสดีจ้าทีนะ นี่
<laughs> สวัสดีจ้าวันนั้นว่าพี่น้อง
มาใส่เห็ดดูเห็ดดู
เฮ้ เห็นไหมด้วย
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า เฮ้ยฐาน
น้องมานาอาบน้ำแล้วนะเปลี่ยนชุดแล้ว
ครับฐานมันทำกำปั้นนี่
จะนอนแล้ว
ก่อนนอนไหมพี่น้องเบื้องหน้าจังหน่อยก่อน จะเอ๋ จะนอนแล้วใช่ไหม
โอ้ยหอมจังเลยชื่นใจจังเลยหอมจังเลยก็ชื่นใจจังเลยหอมจังเลยก็ชื่นใจจังเลย
จะนอนแล้วใช่ไหมจ๊ะ แม่วันนี้เราจะมีอะไรกินเนาะ ไม่ได้กินข้าวอยู่พี่น้องไง มาแต่สวนกับว่า นั่งเบิ่งมือถือตอบคอมเมนต์พี่น้องอันไม่ได้ตอบผู้ใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องโอ้ แต่ละมือ แต่กดหัวใจให้ทุกคนนะครับผมขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตาม
มันน่ะ
อืม เออเห็นแต่หัวบ่ไอ้ของซ่องก็เห็นแต่หัว เอา
หยอกกับแม่อยู่
เอ๊ะ ไอ้ของซ่องเห็นแต่หัวเอาเบิ้งแม่ก็ได้เอาเบิ้งแม่ไปก่อน
นะ
แม่มาดีหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ เอาไว้อะไรเนี่ย
อุ้ย ทำไมทำแรงจังอะลูก
ใส่ใส่มาหามา
ไหนขึ้นมาพ่อทำโปรไฟล์หน่อยที่อุ้มลูกมาทำโปรไฟล์ก่อนดิ
ไม่ลูกกำลังเนี่ยพ่อมาถ่ายนี่สิลูกนอนอยู่
อ่ะมามา อ่ะ หกแน่ได้ไปน้องขอโทษได้ไรครับ เพราะว่าน้องมาได้ยองครับผม
ผ่ากูบอลหนึ่งปูแล้วก็ลื้อพี่น้อง
เออเพิ่นลื้อเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นเลย
ปูแล้วก็ลื้อโอ้ยมันละเมื่อยมันขี้ข้านปูเนาะ
เบิ่งป้องแป้งก็ไปทิ่มพุ่นเนี่ยบอกเพิ่นได้เอาไปโยนทิ่มพุ่นนะ เดี๋ยวยิกหน้าแม่อีกเด้อเห็นบ่กี้นี่ยิกหน้าแม่จนบาดติล่ะ หยอกเข้าเราโคตรหนาพี่น้อง
อะไร โอ้ยอะไร
เพิ่น เบิ่งขาพี่น้องเบิ่งขา อ้วน <laughs>
ไม่มีความสุข
ว่าอยากเห็นหน้าเด้
ไม่มีความสุขจังเลย
เจ๊ ไอ้กี่
ขี้เดียดได้เขียว
เอ้ อันนี้กล้องนะว่ายิ้มเด้อป่ะเนี่ยพี่น้องหัวจักของไทย
ใช่ใช่ใช่เบิ้งแม่ตดใช่แม่ตดแม่ มันน่า มันน่าลูก
พี่น้องพักกันได้กินข้าวแลงกับหยังน้อเนาะ เอาไล่พี่ไล่น้องไปซะ เดี๋ยวไปเบื้องหน้าไกลๆจังหน่อยก่อน ไอ้เว้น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  ดีเลย ไป เออดีดีได้อีกดีได้อีกไล่ไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า